ไปดูที่ภูเก็ตต่อเลยนะฮะภูเก็ตอันนี้เขาบอกว่าเป็นแท็กซี่แล้วเข้าไปในถิ่นของเขาลูกค้าเรียกให้ไปพอไปถึงเสร็จเจ้าถิ่นไม่ยอมถูกไหมฮะเจ้าถิ่นเหมือนเคาะเลยบอกเปิดประตูหน่อย
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นสาวหมัดใส่ทะลุกระจกเข้ามาเลยในภาพดูนะฮะ
อืม
หลังจากนั้นพี่บาดเจ็บก็ลงมาซัดกับเจ้าถิ่น
เกิดเหตุแล้วครับท่านท่าเรือรัศดา มาอีกแล้วครับ อุ้ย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 โอ้ยชกกันเลยเซ็ต โอ้ยชกกันเลยเซ็ต โอ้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  โอ้ชกกันแล้ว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 เกิดเหตุแล้วครับท่าน หมดเร็วหมดเร็วหมดเร็ว
ผู้ชมครับเราไปเจอกับคุณตินนะฮะซึ่งเป็นคนเจ็บแกก็บอกว่าแกกดรับลูกค้าที่ท่าเรือรัศดาพอแกเข้ามาถึงปรากฏว่าคุณตินครับบอกว่ามีชายฉกรรจ์2คนเข้ามาบอกออกไปออกไปรับแขกไม่ได้แล้วเขาบอกว่าตอนนั้นเลยเนี่ยตอนที่เขาไขกระจกลงมาคุยด้วยกลุ่มชายฉกรรจ์นี้สาวหมัดเข้ามาในรถและเขาก็เลยมีการต้องป้องกันตัวคือต่อยกลับออกไปจังหวะที่ต่อยกับกลุ่มชายฉกรรจ์พวกเจ้าถิ่นตามมาสมทบอีก3คนเป็นไปตามภาพล่าสุดนะฮะตำรวจเรียกคุณตินแล้วก็บรรดาเจ้าถิ่นเห็นบอกว่าไปที่ขนส่งมีเสียงของคุณตินนะฮะลองฟังดูหน่อยฮะ
วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะครับ เข้ามาจะไม่ให้รับผู้โดยสาร แล้วก็มีปากเสียงกัน
รู้จักไหมวัยรุ่นกลุ่มนั้น
ไม่รู้จักครับ เขาเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกครับ
อืม
เห็นเขาก็ทำเป็นนักเลงเจ้าถิ่นนะแล้วก็มีปากเสียงแล้วผมก็เฉยนะผมก็เดินไปรับลูกค้า
ขณะที่หัวหน้าขนส่งว่ายังไงบ้างจิตดีวันนี้เรียกทั้งสองฝ่ายเข้าไปคุย
ใช่ค่ะเรียกมาคุยกันนะคะที่ขนส่งภูเก็ตและเห็นบอกว่ามีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็จะเรียกคู่กรณีมาสอบปากคำด้วย
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าวันนี้จากการสอบถามเบื้องต้นเนี่ยคนบาดเจ็บเขาอ้างว่าคู่กรณีเนี่ยด่าพ่อด่าแม่เขาด้วย
อืม
มันก็เลยเกิดการ ปะทะวิวาทกันแต่เห็นบอกว่างานนี้จะต้องโดนทั้งสองฝั่งนะฮะเพราะอีกคนนึงเองเนี่ยที่เข้ามาในถิ่นเขาเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูว่าจริงๆแล้วมันเหมือนกับเป็นการไปรับลูกค้าแบบตัดหน้าเขาหรือไม่ส่วนคดีอาญาก็ว่ากันไปเพราะตำรวจต้องเป็นฝ่ายจัดการนะฮะเรื่องของการทำร้ายร่างกายมีเสียงขนส่งลองฟังดูหน่อยฮะ
ค่ะ
นี้จากที่เราถามว่าตรง คิวตรงนั้นน่ะมันมีการให้ตั้งคิวไหม พื้นที่ตรงนั้นนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับภายในเขตท่าเรือรัศดาเนี่ยก็มีการให้ทาง บริษัทพรีทานเป็นผู้ มาบริหารจัดการท่าเรือนะครับ รถที่จะอยู่ในนั้นได้ต้องเป็นรถที่ได้รับการอนุญาตจาก บริษัท
ก็แสดงว่าพี่ที่บาดเจ็บเข้าไปในพื้นที่ของเอกชนที่เขาได้รับสัมปทานซึ่งไม่ได้รับอนุญาต